ค่ะอยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรนะคะ วันนี้จะพามาดูข้าวกล้องหอมมะลิดำ
หนองคาย
หนองคาย
หกสิบสอง
สอง
หรือกขแปดสิบสามนะครับ
หรือก ขแปดสิบสาม
อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุหนึ่งร้อยสิบหก
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบหกวัน
หนึ่งร้อยสิบหกวัน
ป้ายเดินโอ้ สวยไหม ข้าวมะลิดำกข แปดสิบสามนะครับหนองคายหกสิบสอง กำลังออกรวงครับผม สวยเลยครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่าแปลงของผมประมาณหนึ่งไร่ตรงนี้นะ จะสีเข้มกว่าแปลงข้างๆนะครับเพราะข้างๆจะเป็นกขหกนะครับข้าวเหนียวกขหกแต่ของผมจะเป็นข้าวหอมมะลิ ดำกขแปดสิบสามนะครับ ป้ายเดินน้ำมนต์ ดูแปลงข้าวกัน
เจอใบอันนี้ก็จะมาลู
อืม นี่ เห็นไหมครับ มะลิดำนะครับกขแปดสิบสามอายุหนึ่งร้อยสิบหกวัน
อ้อดูข้าวสิ
โอ้นกมันกินแล้วอันนั้นนะไปเดินไป
นกใจร้าย
เออ อย่าจับแรง เป็นข้าวที่เพิ่งปลูกปีแรกนะครับ จะทดลองดูว่า
นั้น
มันจะ
นั้นนั้น
ได้ผลผลิตมากน้อยเพียงใด แต่ก็การเจริญเติบโตก็โอเคครับสวยงามต้นแต่กอดี รวงก็สวยครับกำลังออกสีเข้มเลยครับ มะลิดำกขแปดสิบสาม หรือหนองคายหกสิบสองนะครับ อีกประมาณ หนึ่งเดือน ไม่ถึงหนึ่งเดือนน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ ประมาณ
เดือนผ่าน
วันที่ยี่สิบ เดือนหน้านะครับเดือนนี้เดือน กันยาน่าจะประมาณตุลาคม
ตุลา
อืมน่าจะวันที่ยี่สิบ
ตุลาวันที่เก้าวันเกิดของหนู
เออไปไปเดิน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  ตอนนี้ก็ ระบายน้ำออกแล้วนะครับเพราะว่า พอถึงเวลาเกี่ยวจริงๆเราจะเกี่ยวไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีโคลนเป็นตมเป็นน้ำนะครับเราต้องเอาออกให้แห้ง อืมถ้ามองจากฝั่งนี้ก็จะเป็น ซ้ายมือก็จะเป็นข้าวของผมนะครับคนละสีกับข้างๆเลย ส่วนใหญ่คนแถวนี้เขาจะทำเป็น ข้าวกขหกเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ลงมา ที่ลงข้าวกัน ผมจะทำเป็นมะลิดำกขแปดสิบสาม ไม่เหมือนใคร <laughs> ม่อน มา โอเคป่ะ สวัสดีบ๊ายบายหน่อย
สวัสดีค่ะ
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ในช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรักษ์เกษตรด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้ำมันหน่อยนะคะ